บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ รอบแลงเด้นี่ มาสมงัวให้คุณพ่อ เพิ่นกำลังเอางัวเข้าคอกเด้ มื้อนี้เพิ่นก็สิจัดช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลต ตัวนี้ก็ผลงานบ่าวตึงเด้นี่ ท้องจักเดือนละปานี่ 7 เดือนแล้ว โอ้ย ใหญ่งามคักตัวนี้ ใหญ่งาม โอ้ย บ่ติดจังใด ท้องอ่างลางมีแต่สิออกเด้นี่ มีแต่สิออกเด้ โอ้ย อ้วนดีขนาด
เดี๋ยวถึงว่าวันที่ 5
พุ้นน่ะ โอ้ย ท้องหนาดี
บักกัน อันนั้น บักกันอันนี้ แจ็คพอตนี่
แจ็คพอต 100 ล้าน แจ็คพอต 100 ล้าน มื้อนี้สิสมช็อกโกแลต อันนี้ผลงานช็อกโกแลตครับนี่ครับ ตัวนี้บ่าวตึงสมไว้เด้นี่ นี่ผลงาน เบิ่งผลงานครับ ผลงาน โอ้ งามเว้ย หนาดี หนาดี นี่พ่อเพิ่นนะครับ พ่อเพิ่น อันนี้สมได้ลูกสาว ปีนี้ก็สิเอาลูกสาวอีก สมลูกสาวให้เพิ่นอีก ปีนี้สมลูกสาวให้เพิ่นอีก พุ่นน่ะ งามขนาด
ผลงานเสี่ยตึง
บ่ได้เปิดราคาจักโต มีแต่งัวเลี้ยง นี่ครับพี่น้อง สิสมตัวนี้นี่ให้เพิ่นนี่ สมช็อกโกแลตให้เพิ่นคือเก่า เพิ่นหมานช็อกโกแลตครับ โอ้ เลี้ยงงัวอ้วนดีคักเนาะ เลี้ยงงัวอ้วนเด้เพิ่น ป้าเพิ่นเลี้ยงงัวอ้วนนะครับ พุ่นน่ะ มีแต่ตัวอ้วนๆ หญ้ากินจนบ่อยาก
หญ้ากินจนบ่อยาก
เออ โอ้ย ใหญ่แฮงเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ย คักขนาดเลย ได้ตัวแม่อีกนี่
แม่นบ่
สิได้ตัวแม่อีกเด้
คือบ่
คือ นี่ช็อกโกแลตจักเดือนแล้วครับนี่ครับ
นี่ 3 ย่าง 4
โอ้ 3 ย่าง 4 นะครับนี่ครับ ลูกช็อกโกแลตครับ มื้อนี้ก็สิจัดช็อกโกแลตให้เพิ่นคือเก่า โอ้ หนาดี ย่านดี แม่นี่บ่ทันเปิดราคาบ่ครับ เปิดราคาบ่ ขายบ่ ขายบ่
บ่ ยังบ่ขาย
บ่ทันขายบ่ครับ
เออ ยังบ่ขายบ่ คือ
โอ้ เก็บไว้ซะก่อนเพิ่นว่า โอ้ ฮู้ดีเว้ย
โอ้โห
ฮู้ดีหนาดีเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ทันเปิดราคาเด้อ คันเปิดสิมาบอกสู่ฟังดอก ให้เพิ่นเปิดราคาก่อน เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง ให้ออกลูกออกเต้าซะก่อนเนาะ เพิ่นเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าเด้อพี่น้อง ถ้าหลายเกินนี่เพิ่นอาจสิขายครับ
แม่นอยู่
ตอนนี้พอเลี้ยงไหวครับ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับ สิมาจอบเบิ่งเรื่อยๆ ค่าเพิ่นขายก็สิเปิดราคาให้พี่น้องได้ฟัง โอ้ งามดี ทั้งงามทั้งหนา สมสองเทื่อบ่ปลาตัวนี้
นี่สมสองเทื่อ
สมสองเทื่อครับ บ่าวตึงแหละสมเอง
บ่าวตึง
ข้อนี้มีแต่บ่าวตึงมาสมให้ ทั้งสนให้ ทั้งสมเข้าให้ เข้าก็สนให้ สมก็สมให้ โอ้ งามงาม งัวน้อยตัวนี้หลาย งามแฮงตัวนี้ ลูกช็อกโกแลต มีใบมีหลอดเด้อตัวนี้ครับ บ่าวตึงสมเองกับมือเด้อนี่ คันเปิดราคานี่มีผู้ซื้อเด้นี่ มีผู้ซื้อได้แม่ลูกโคมนี่ถ้าเปิดราคานี่ นี่ เปิดราคานี่ เพราะว่าอันให้ลูกดีนะแม่นี่ ให้ลูกดีหนังหนาดี สมก็ง่ายพี่น้องนี่ แม่นี่สมก็ง่าย สมที่เดียวติดเลยเด้นี่ คุณน่ะ แม่เพิ่นก็หนาดีครับ หนาดี ทั้งหนาทั้งอ้วน แต่สิจัดช็อกโกแลตคือเก่าครับ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งครับ เพิ่นบ่ทันเปิดราคาครับ เพิ่นบ่ทันเปิดราคา อยู่บ้านนาวานี่แหละครับ เดี๋ยวสิมาจอเบิ่งเรื่อยอยู่ดอกค่ะพี่น้องสนใจ สนใจก็คอมเมนต์มาเด้อ มักตัวใด สิถามเบิ่งให้เรื่อยๆดอก เพิ่นขายก็สิบอกครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ สมงวยเพิ่นก่อนครับ สวัสดีครับผม